สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกนัวที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาว่ามาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงนะคะ หรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปสำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะ ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ ฉันคิดถึงเธอมากๆเลยนะ และฉันก็รู้สึกว่ามันจะดีกว่าถ้าเราเนี่ยได้มีโอกาสอยู่ด้วยกัน ฉันอะชอบเธอมากๆเลย เธอคือความสว่างสดใส เธอคือสิ่งดีๆ เธอคือคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรัก ความรู้สึก ฉันก็เลยรู้สึกว่าจะไปหาคนที่ดีกับฉัน รักฉันได้เหมือนเธอได้จากไหนอะ เธอเป็นคนที่สู้ชีวิตในหลายๆเรื่อง เป็นคนที่มีความอดทน แล้วเธอก็เป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆด้วย การที่เธอเปิดใจให้ฉันนั่นแปลว่าเธอเองก็ต้องรักฉันมากจริงๆ เธอมีความชัดเจนในตัวเองมากๆ ซึ่งฉันก็ขอบคุณนะสำหรับความชัดเจนเนี้ย บางทีอ่ะฉันเองก็มัวแต่ไปตามหาความชัดเจนจากคนอื่น โดยลืมไปว่าเธอเองเนี่ยแหละที่มีความชัดเจนให้ฉันมากๆ ขอบคุณนะที่เธอรักฉัน ขอบคุณนะแม้ว่าฉันจะแอบซ่อนความรู้สึกหรือ อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนให้เธอ แต่เธอก็ยังมอบความรักให้ฉันด้วยใจด้วยหัวใจจริงๆ ขอบคุณเธอมากนะ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีจะมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ วันนี้บ๊ายบาย